สวัสดีครับผมพันตำรวจโทประสิทธิ์ห้ากาวรองผู้กำกับปสภ.คลองลึกนะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสมาออกตรวจแล้วมาแวะตรวจเยี่ยมผู้นำหมู่บ้านและก็ชาวบ้านที่หมู่เก้าตำบลขาวสะอาดนะครับมาปฏิบัติตามโครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับ Stronger Together นะครับก็ ในการมีส่วนร่วมของชาวบ้านเนี่ยทางโรงพักคลองลึกนะครับได้ออกมา พบปะผู้นำหมู่บ้านและก็ชาวบ้านเป็นประจำนะครับมาสอบถามนะมาสอบถามความต้องการของประชาชน อาจจะให้ประชาชนเนี่ยเขาแจ้งมาทางผู้นำหมู่บ้านแล้วมาแจ้งให้เราอีกทอดหนึ่งหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ ชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์ของพวกเราเนี่ยแจ้งมาโดยตรงว่าต้องการให้ทางโรงพักได้ช่วยเหลืออะไรนะครับมีปัญหาสอบถามหรือแก้ปัญหาข้อขัดข้องต่างๆนะครับนะครับเพื่อมาสอบถามว่าสิ่งที่เราทำกันมาด้วยกันเนี่ยความพึงพอใจของชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามจากผู้นำหมู่บ้านแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ไปด้วยกันครับ นะครับพี่ใหญ่สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
เอ่อวันนี้นะครับโรงพักก็มาตรวจเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับมาพบท่านผู้นำหมู่บ้านมาพบคณะกรรมการหมู่บ้าน
ครับผม
นะครับมาสอบถามปัญหาเหมือนเดิมนะครับว่าทางท่านผู้ใหญ่เนี่ยได้รับข้อมูลหรือข้อร้องเรียนหรือความต้องการของประชาชนเนี่ยมาเพิ่มอีกหรือเปล่าเราเราได้ร่วมกันแก้ไข
นะครับ
นะครับเป็นเป็นอะไรเขาเรียกโครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับก็คือให้ภาคประชาชนภาค ผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยมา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 ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อความ ความมั่นคงแข็งแรงของชุมชนนะครับก็เวลามาตรวจเยี่ยมก็จะแวะมานั่งคุยกันแบบนี้นะครับ
อ่าขออ้างอิงจากโครงการเดิมก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชนยั่งยืนบ้านขาวสะอาดนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการ
ครับ
Cyber Village นะครับ สองโครงการนี้ที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับคือชาวบ้านส่วนใหญ่มีส่วนร่วมนะครับร่วมชี้แจงร่วมประชุมนะครับ เกี่ยวกับการเสนอแก้ไขปัญหาต่างๆภายในหมู่บ้านไม่ว่าหนึ่งจะเป็นปัญหาอาชญากรรม อาจจะเสนอกล้องวงจรปิดที่ผ่านมาก็ทางสภ.คลองลึกก็ได้ประสานให้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องไฟฟ้าที่พาดผ่านหรือสายไฟที่ว่ามันต่ำอันนี้ทางสภ.คลองลึกก็แก้ไขให้เบื้องต้นนะครับผมก็คือประสานทางการไฟฟ้านะครับส่วนเรื่องระบบสาธารณูปโภค หลายๆอย่างก็คือว่าอาจจะมีการแก้ไขระบบเกี่ยวกับน้ำประปาน้ำดิบที่ว่า ขุ่นหรืออะไรนะครับก็คือก็ประสานทางสภ.คลองลึกไปแล้วสภ.คลองลึกก็ประสานทางอบต.ให้ต่อนะครับเป็นเรื่องทำเป็นเรื่องวาระประชุมเข้าไปในแผนโครงการต่อไปนะครับ
คือ ประปาของเราเนี่ย ถ้าตอนนี้มันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรก็คือมันยังกรองระบบกรองที่ได้มาจาก ไอ หน่วยงานของไอสนับสนุนของอบตนะครับ ระบบมันยังไม่ดีเหมือนตัวอื่นๆเขา ก็พยายามแก้ไขไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็ยัง ดีพอควรที่ชาวบ้านก็พึงพอใจ ก็ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีบ่นบ้าง แต่ก็ผมก็ทำให้ดีที่สุด แล้วทางตำรวจก็เข้ามาช่วย ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีและทางที่ดีของชาวบ้าน ไม่ว่าทุกโครงการจะเป็นโครงการไซเบอร์ หรือชุมชนยั่งยืนหรือเรื่องโครงการอะไรต่างๆเนี่ยที่ทางราชการมาช่วยเนี่ยนะ ก็ดีดีมากๆเลย ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ
ก็ ระดานิ่มวโนเนาะก็เป็นตัวแทนของอสมในหมู่บ้านในชุมชนของเรา ก็ขอขอบคุณตำรวจทุกๆท่านที่มาช่วยพ่นยาลูกน้ำหยอดปลายเบรก ก็รู้สึกว่าชาวบ้านก็พอใจในที่ทางตำรวจได้มาช่วยของพวกเราทางเอาได้ไปเอาเครื่องมือกับสาธารณสุขรพสตมา ช่วยพ่นยาให้ในชุมชนในบ้านเราเขาก็ดีใจ
เข้ามาหลายโครงการนะครับท่านผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่หมู่เก้าเนี่ย เข้มแข็งนะเข้มแข็งแล้วก็ให้ความร่วมมือกับพวกเราดีมากแล้วก็ การสื่อสารกับชาวบ้านเนี่ยเราเราได้ประโยชน์เยอะเลยนะครับท่านผู้ใหญ่ได้เสนอปัญหาขึ้นมาแจ้งปัญหาให้เราเราก็พยายามประสานให้นะครับโดยความร่วมมือของภาคประชาชนด้วยภาคราชการด้วยนะครับเนี่ยตามตามนโยบายเป๊ะเลยนะครับเกี่ยวเรื่องขับเคลื่อน คนไทยไปด้วยกันนะครับนะครับก็ก็หวังว่า เราเราคงต้องร่วมมือกันต่อไปนะเราเราร่วมมือกันมานานแล้วนะครับแต่คิดว่าเป็นนโยบายที่ทางชาวบ้านพอใจนะทางเราก็เต็มใจที่จะ รับใช้นะครับแล้วก็ยินดีที่จะประสานงาน นะครับงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะครับแล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านนะครับ
ครับครับ
เผื่อมีปัญหาอะไรก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ใหญ่สื่อเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับในช่องทางไลน์หรือเวลาประชุมหมู่บ้านก็แจ้งให้เรามานั่งชี้แจงมานั่งประชุมด้วย
ได้ได้ครับ
นะครับ